โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ได้นำนวัตกรรม PhotoncountingCT ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ด้านการตรวจวินิจฉัยด้วยภาพถ่ายรังสี มาใช้เพื่อการตรวจโรคในระยะเริ่มต้น เพิ่มความปลอดภัยและการรักษาเฉพาะบุคคล โดยเทคโนโลยีนี้ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการวินิจฉัย และการวางแผนการรักษา โดยได้จัดงาน Unlock the Future Screening and Diagnostic with PhotoncountingCT Technology เพื่อเสวนาเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจ โดยแพทย์เฉพาะทางในด้านรังสีวิทยา ประสาทวิทยา โรคปอด และระบบทางเดินหายใจ โรคหัวใจ และเวชศาสตร์พันธุกรรม รวมถึงประโยชน์ของการนำเทคโนโลยี PhotoncountingCT มาใช้ในแต่ละสาขา
ครับ <coughs> จริงเมื่อสักครู่ถ้าใครได้ฟังการบรรยายที่ผ่านมานะครับ ก็คงจะเห็นอาจารย์ทุกท่านได้พูดถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับผู้ป่วยอย่างมากนะครับ ถ้าสรุปสั้นๆเนี่ยผมว่าอันที่หนึ่งเลยก็คือ คุณภาพของการตรวจเนี่ยที่ให้ความคมชัด มีความชัดเจนมากขึ้น ซึ่งจะทำให้ผลการตรวจวินิจฉัยเนี่ย ลงถึงรายละเอียด แล้วก็ลงถึง ความผิดปกติที่เป็นสิ่งสำคัญของคนไข้ได้ดีมากๆนะครับ อันถัดมาที่เห็นได้ชัดๆเลยก็คือปริมาณรังสีที่ลดลงนะครับ ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการตรวจ ของคนไข้ โดยเฉพาะในกลุ่มคนไข้ที่เป็นโรคเรื้อรังหรือเป็นโรคมะเร็งนะครับ ซึ่งต้องตรวจซ้ำตรวจติดตามอาการกันหลายๆครั้งเนี่ยครับ ก็จะทำให้ผู้ป่วยเองเนี่ยไม่ต้อง ห่วงเรื่องปริมาณรังสีที่จะได้รับมากไปหรือเปล่านะครับ การ อันถัดมาก็คือเรื่องของ contrast ที่เราหรือสารทึบรังสีที่เราใช้ร่วมในการตรวจวินิจฉัยนะครับ ก็สามารถลดปริมาณลงไปได้ คนไข้ที่จะเป็นโรคไต มีการทำงานที่ไม่ปกติ หรือว่าคนไข้ที่มีความเสี่ยงในการที่จะแพ้สารทึบรังสีเนี่ยก็จะได้รับความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนอกจากเครื่องมือ CT สแกนตัวนี้แล้ว ซึ่งเราเชื่อว่าเป็นเครื่องที่ดีที่สุดในปัจจุบันเป็นอนาคตของเครื่อง CT ต่อไปแน่นอน อีกอันหนึ่งที่โรงพยาบาลเนี่ย กำลังดำเนินการอยู่ก็คือเรื่องการจัดหาเรื่องของ AI นะครับ ซึ่งเมื่อกี้นี้อาจารย์พลกิจก็ได้พูดถึงไปนิดหนึ่งว่าเรื่องของ AI เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆที่จะมาช่วยเสริมเครื่องมือที่ดีที่สุดอยู่แล้วเนี่ยให้สามารถทำงาน ได้อย่างมีประสิทธิภาพดียิ่งๆที่สุดขึ้นไปอีกนะครับ AI เนี่ยก็จะมาช่วยให้รังสีแพทย์เราเนี่ยสามารถทำงานได้รวดเร็วมีความถูกต้องแล้วก็ ให้ผลการตรวจวินิจฉัยที่ดีที่สุด ที่จะเป็นไปได้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าโรงพยาบาลเนี่ยทุ่มเท เรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆสำหรับเครื่องมือเนี่ยไม่เป็นมูลค่าไม่ใช่น้อยนะครับแต่ว่าคง ต้องบอกว่าคงเทียบไม่ได้กับสิ่งที่ จะเป็นประโยชน์กับคนไข้นะครับคนไข้ก็ถ้าคนไข้เนี่ยหายป่วยจากโรคที่เป็นหรือว่า มีชีวิตที่สุขสบายขึ้นเนี่ยอันนี้เป็นความดีใจเป็นความหวังของพวกเราทุกคนที่อยากให้คนไข้ดีขึ้นครับซึ่งมูลค่าเนี่ยคงเทียบไม่ได้กับสิ่งใดๆที่เราลงทุนไปนะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ อย่างยิ่งเป็นประโยชน์สูงสุดครับขอบคุณ
ก็อย่างที่ผมบอกให้ทราบเมื่อกี้นี้ว่า สิ่งสำคัญที่เราเห็นตอนอยู่ขนาดนี้เนี่ยคงเป็นความผิดปกติของโรคหลอดเลือดในสมอง นะครับผมเชื่อว่าอย่างที่ผมเรียนเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยหลังจากเราเรียนรู้เกี่ยวกับ CT โฟตอนเยอะๆเนี่ยเราคงจะมีข้อมูลมากขึ้นกว่านี้นะฮะ สำหรับผมเนี่ยการได้ข้อมูลที่ชัดเจนในแง่ของหลอดเลือดสมอง ช่วยผมวางแผนการรักษาได้อย่างรวดเร็วหลังษาด้วยการทำงานแล้วก็ลด ค่าใช้จ่ายบางอย่างซึ่งสมัยก่อนมันต้องใช้ 2-3 เทสเพื่อจะตอบคำถามเหล่านั้นผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอันหนึ่งที่เกิดขึ้นภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนเนี่ยที่เรามี
คือถ้าสำหรับผู้ป่วยวิกฤตทางเดินหายใจนะครับ เราต้องการภาพหรือว่าการวินิจฉัยโรคที่ ชัดเจน แล้วก็ให้ความแม่นยำในการรักษามากที่สุดนะครับ ก็ขอยกตัวอย่างนะครับ เร็วๆนี้ก็จะมีคนไข้จากต่างประเทศนะครับ คือเขาทำ CT scan มาแล้วเขาสงสัยว่าอาจจะเป็นวัณโรคปอดแล้วก็ไอเป็นเลือดมาค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้ ผมก็ request ที่จะใช้เป็นตัวโฟตอนลงมาดูนะครับ ปรากฏว่าเราดูละไม่น่าใช่วัณโรคจากภาพที่ชัดขึ้นนะครับ การตัดสินใจ direction ในการรักษาเราก็เปลี่ยนไปไป test เพื่อดูแบคทีเรียอีกตัวหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าก็ positive ตามนั้นจริง ๆ ก็ทำให้การวินิจฉัยแม่นยำมากขึ้นนะครับ แล้วก็นำไปสู่การ ให้ยานะครับที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็เชื่อว่าในประเด็นเหล่านี้ก็จะช่วยทำให้ผู้ป่วยวิกฤต หรือว่าคนไข้โรคปอดเนี่ยได้รับการวินิจฉัยได้เร็วและดีขึ้น เพราะฉะนั้น outcome ที่ออกมาก็น่าจะดีขึ้นครับ
ต้องด้วย photon counting CT นะคะจะทำให้การวินิจฉัยโรคหลอดเลือดหัวใจเนี่ยแม่นยำมากขึ้นแน่นอนโดยเฉพาะในคนที่จะเห็นได้ชัดก็คือคนที่มีหินปูนเยอะๆ มีแคลเซียมเยอะๆนะคะ หรือว่าเคยใส่ขดลวดมาแล้ว ในอดีตด้วยเทคโนโลยี CT ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยด้วยข้อจำกัดตรงนี้ค่ะ รอยโรคบริเวณดังกล่าวเนี่ยจะทำให้การแปลผลเนี่ยไม่แม่นยำเท่าไหร่นะคะ บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าไม่ควรนำคนไข้ไป CT แต่ว่าด้วย Photon Counting CT เนี่ยคุณภาพของภาพแล้วก็ความแม่นยำการลดการ artifact หรือว่าพวกข้อจำกัดต่างๆ เหล่านี้ทำให้คนไข้เนี่ยสามารถเข้าถึง non invasive test หรือว่า test ที่เข้าถึงการตรวจ วินิจฉัยโดยที่ไม่จำเป็นต้องสวนหัวใจเนี่ยได้มากขึ้นค่ะแล้วก็นำไปสู่การ วินิจฉัยแล้วก็วางแผนการรักษาอย่างเหมาะสมสำหรับคนไข้แต่ละรายค่ะ
ก็ด้วยเทคโนโลยี photon counting อะครับแน่นอนที่สุดอะครับมีประโยชน์หลากหลายตามที่อาจารย์แต่ละท่านพูดมาแล้วนะครับแต่ด้วยสังคมปัจจุบันเองแล้วก็ นโยบายหรือว่าทิศทางไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนนะครับเรามุ่งเน้นเรื่องของการดูแลสุขภาพเชิงป้องกัน หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า preventive medicine approach นะครับผมเราก็พยายามที่จะ หาความเสี่ยงนะครับผมเพื่อจะป้องกันความเสี่ยงนะครับเราไปอีก step ละเราไม่ได้มุ่งเน้นแต่เรื่องของการรักษาโรคแต่อย่างเดียวหรือ เราไม่ได้มุ่งเน้นแต่เรื่องของการหาโรคแต่เราหาความเสี่ยงนะครับฉะนั้นแน่นอนที่สุดเมื่อเราค้นพบความเสี่ยงแล้วครับมันจะต้องมาพร้อมกับเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมที่ทันสมัย Photon Counting นะครับจะเป็นหนึ่งเทคโนโลยีนะครับที่มีบทบาทในการดูแลนะครับผมแล้วก็ประเมินความเสี่ยง ยกตัวอย่างง่ายๆเดี๋ยวเมื่อกี้อาจารย์มัสวีพูดแล้วนะครับไขมันโลหิตสูงเนี่ยครับผมก็จะทำให้มีหินปูนอาจจะเป็นหินปูนที่นิ่มๆหรือหินปูนที่แข็งๆที่เราเป็นแคลเซียมนะครับเกาะในเส้นเลือด ตัว photon counting นะครับจะสามารถช่วยบอกได้นะครับผมแล้วก็บอกได้ด้วยความแม่นยำมากขึ้นด้วยปริมาณรังสีที่น้อยลง แล้วก็ปริมาณสารทึบแสงที่น้อยลงด้วยนะครับผมรวมไปถึงเรื่องของการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันปัจจุบันนะครับเรามีเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือว่า artificial intelligence เข้ามามีบทบาทในการดูแลนะครับสุขภาพของผู้ป่วย หรือแม้กระทั่งบุคคลที่สุขภาพดี แต่ต้องการที่จะดูแลสุขภาพให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะคือต้องเรียนแจ้งดังนี้ค่ะ โดยปัจจุบันเนี้ยค่ะ ราคา CT โฟตอนอะเท่ากันนะคะกับราคา CT ปกติ ดังนั้นเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะมีการเพิ่มราคาหรืออะไรให้มันต่างกัน ในส่วนของสปสช กรณีที่ท่านมี procedure หรือหัตถการบางอย่างอยู่แล้ว ถ้าคนไข้รายนั้นต้องทำกับเครื่อง CT โฟตอนก็จะเป็นราคาเดียวกันกับเครื่อง CT ปกติของเราค่ะ ตอบคำถามไหมคะ
คิดว่าถ้าเกิดในแง่ของสปสชนี่นะครับผมคิดว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องแรกของประเทศไทยผมก็อยากจะให้ทางสปสชหรือทางภาครัฐได้มาร่วมเรียนรู้กับเราถึงประโยชน์ของเครื่อง CT เครื่องนี้เพื่อจะได้เป็น มีประสบการณ์ร่วมกันว่าจะสามารถไปปรับใช้ในภาครัฐได้อย่างไรครับ ครับผม